นี่จะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า แล้วเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบกันก่อน นี้สูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย พวกกระดาษต่างๆที่หุ้มอะคริลิกอยู่แล้วก็พลาสติกที่หุ้มชิ้นงานอยู่แกะออกได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีนึง ตัวนี้บากไว้ให้หมดแล้วครับ แกะออกได้เลย ตัวนี้ยังไงก็ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองความแรงไฟ เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สสำคัญที่สุดคือความแรงไฟต้องถึงครับ ระบบกวนต้องดีด้วย เพื่อให้การแตกตัว ของเมล็ดป๊อปคอร์นเปอร์เซ็นต์การแตกดี แล้วก็การเคลือบเมล็ด ที่ทั่วถึง วัสดุต่างๆใช้เป็น food grade ครับ ล้างน้ำได้หมดเลย ยกเว้นมอเตอร์ มาดูการทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ2ระบบใช้ได้ทั้งไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้เสียบปลั๊กโดยตรงได้เลย แล้วก็แบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ แดงขั้วบวกดำขั้วลบเสียบตามสีตามขั้วห้ามสลับเด็ดขาด เวลามาคีบก็ตามสีตามขั้วครับ แบตเตอรี่ ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ ใช้ได้ตั้งแต่แบตลูกเล็กขึ้นไปเป็นแบต 12 โวลต์นะครับ แบตมอไซค์ก็อยู่ได้เป็นวันแล้ว แต่โดยส่วนมากเราก็จะไม่ได้ใช้ครับ ใช้กรณีฉุกเฉินหรือว่า ไว้เป็น food truck หรือว่านอกสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าจริงแต่ว่าส่วนมากมีหมดแหละ การทำงานเคาะมาเมื่อกี้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเคาะมาฝั่งนี้เลือกเป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสม จุดสีแดง ไฟแดงฐานะสีแดง ตัวนี้เป็นฟิวส์ไม่ต้องไปยุ่งครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่ง มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือตรงนี้คือเลือกเป็นระบบแบตเตอรี่ครับ กรณีที่เราไม่ใช้แบตเตอรี่ ใช้เป็นไฟบ้าน แบตเตอรี่ดึงออกได้เลยครับ ก็ทำงานปกติ การล้างทำความสะอาด ดึงสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวมอเตอร์ห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวนี้รับประกันให้1ปี มีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาหรือส่งมาเคลมได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องล้างได้เลยครับ หม้อก็ยกออก เวลาล้างก็ ใช้สกอตไบรท์กับสไลด์ครับ หรือว่าถ้าสกปรกมากๆ มีคราบเปื้อนเยอะๆ ก็ใช้เป็นฝอยเหล็กขัดได้ สแตนเลสขัดได้ครับ ไม่มีปัญหาไม่เหมือนอลูมิเนียม แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ดูก่อน ที่จะเลือกใช้นะครับ แรงดันสูงใช้ไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ก้มลงมาดูนิดนึงว่าช่องอากาศเปิดสุดไหม เพราะบางทีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราโดนได้ มันหมุนได้ เปิดสุดก็คือแบบนี้ช่องอากาศเต็มทั้งสองช่อง ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ เปลวจะเป็นสีแบบนี้ ก็ก้มลงมาดูเลยว่าช่องอากาศเปิดไม่สุดแน่นอน ปรับให้สุดก็จะเป็นเปลวสีฟ้าแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ จำดีๆว่าไฟแรงจะทำให้ไม่ไหม้ แต่เมื่อไหร่ที่ไฟอ่อน ป๊อปคอร์นจะไหม้ครับ โอเคครับ